บทที่ 17 ทรงกลมฟ้าคลิปที่ 8 เรื่องดวงดาว ถ้าเราจะเข้าป่าเราต้องรู้ทิศก่อนนะคะ ว่าอันไหนทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ถ้าเกิดไม่รู้ทิศอย่าเข้าป่านะ ตายสถานเดียวเลยนะ ตายจากการหลงป่านั่นแหละ ไม่รู้ทิศออกจากป่าไม่ได้ อันนี้ก็คือความสำคัญของทิศเวลาเราเข้าป่า ถ้าเกิดเราอยากเดินแล้วดูดาวเนี่ย ดาวมันจะมีเรียกว่าดาวเหนือ ดาวเหนือจะอยู่ทางซีกโลกเหนือนะ คนซีกโลกเหนือจะเห็น แต่คนซีกโลกใต้จะไม่เห็นดาวเหนือ เพราะฉะนั้นเวลาเดินเข้าป่าถ้าเกิดอยากดูดาวว่าทิศอะไรให้ไปที่ขั้วโลกเหนือหรือทิศเหนือของโลก เพราะถ้าเกิดไปทิศใต้ก็คือไม่มีดาวเหนือไม่มีดาวอะไรชัดเจนเลย เขาถึงนิยมเดินทางไปทางซีกโลกเหนือไง เพราะว่ามันเห็นดาวเหนือชัดเจน ถ้าเกิดไปซีกโลกใต้มันใช้ดาวดูทิศไม่ได้นะ มันเห็นไม่ชัดเจนเลยนะ ดาวเหนือก็ไม่มี ดาวเหนือเนี่ยอยู่ในกลุ่มดาวหมีเล็ก นอกจากนี้กลุ่มดาวทางซีกโลกเหนือหรือบริเวณดาวเหนือเนี่ยยังมีกลุ่มดาวอื่นๆนะ อย่างเช่น กลุ่มดาวหมีใหญ่ กลุ่มดาวมังกร กลุ่มดาวซิฟิอัส กลุ่มดาวแคสซิโอเปีย หรือกลุ่มดาวค้างคาว เนี่ยอยู่ในดาวเหนือทั้งนั้นเลย แต่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ดาวเหนือในกลุ่มดาวของหมีเล็กนี่แหละในการบอกทิศดาวเหนือ กลุ่มดาวซีกฟ้าเหนืออื่นๆนะคะ ได้แก่กลุ่มดาวกิ้งก่า กลุ่มดาวหงส์ กลุ่มดาวหมาจิ้งจอก กลุ่มดาวพิณ กลุ่มดาวลูกธนู กลุ่มดาวโลมา กลุ่มดาวม้าแกบ กลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส กลุ่มดาวมงกุฎเหนือ กลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ กลุ่มดาวหมาล่าเนื้อ กลุ่มดาวผมเบเลลิส กลุ่มดาวแอนดรอเมดา กลุ่มดาวแอนดรอเมดาเนี่ยเกิดจากกาแล็กซีแอนดรอเมดา กาแล็กซีแอนดรอเมดาเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านเรานะ เพื่อนบ้านกาแล็กซีทางช้างเผือก ทำให้เมื่อเพื่อนบ้านมันอยู่ใกล้กาแล็กซีกับเราอะเราจะเห็นดวงดาวส่องมายังโลกบนท้องฟ้าทางซีกฟ้าเหนือหรือซีกโลกเหนือด้วย กลุ่มดาวสามเหลี่ยม กลุ่มดาวม้าบิน กลุ่มดาวสิงโตเล็ก กลุ่มดาวแมวป่า กลุ่มดาวสารถี กลุ่มดาวเพอร์ซิอัส กลุ่มดาวยีราฟ กลุ่มดาวแถบเส้นศูนย์สูตร เป็นกลุ่มดาวจากราศี 12 กลุ่มดาว ได้แก่ กลุ่มดาวแกะ ราศีเมษ กลุ่มดาววัว ราศีพฤษภ กลุ่มดาวคนคู่ ราศีเมถุน กลุ่มดาวปู ราศีกรกฎ กลุ่มดาวสิงโต ราศีสิงห์ กลุ่มดาวหญิงสาว ราศีกันย์ กลุ่มดาวตราชั่ง ราศีตุล กลุ่มดาวแมงป่อง ราศีพิจิก กลุ่มดาวคนเล็งธนู ราศีธนู กลุ่มดาวแพะทะเล ราศีมกร กลุ่มดาวคนแบกคนโท ราศีกุมภ์ กลุ่มดาวปลา ราศีมีน กลุ่มดาวต่างๆในซีกฟ้าใต้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เห็นไม่ค่อยชัด แล้วก็ไม่มีดาวนำทางเหมือนซีกฟ้าเหนือที่มีดาวเหนือเนาะ ไม่ต้องจำก็ได้ แต่ให้รู้ว่ามันมีอะไรแค่นั้นพอ มีกลุ่มดาวเตาหลอม กลุ่มดาวแม่น้ำ กลุ่มดาวกระต่ายป่า กลุ่มดาวหมาใหญ่ กลุ่มดาวนกเขา กลุ่มดาวสิ่ว กลุ่มดาวนาฬิกา กลุ่มดาวตาข่าย กลุ่มดาวปลากระโทงแทง กลุ่มดาวขาตั้งภาพ กลุ่มดาวงูไฮดรัส กลุ่มดาวนกยูง กลุ่มดาวกล้องโทรทรรศน์ กลุ่มดาวนกทูแคน กลุ่มดาวนกฟีนิกซ์ กลุ่มดาวนกกระเรียน กลุ่มดาวอินเดียนแดง กลุ่มดาวกล้องจุลทรรศน์ กลุ่มดาวปลาใต้ กลุ่มดาวช่างแกะสลัก กลุ่มดาวมงกุฎใต้ เหนือกลุ่มดาวราศีธนูมี กลุ่มดาวโล่ กลุ่มดาวสามเหลี่ยมใต้ กลุ่มดาวแท่นบูชา กลุ่มดาวไม้ฉาก กลุ่มดาววงเวียน กลุ่มดาวหมาป่า กลุ่มดาวกางเขนใต้ กลุ่มดาวคนครึ่งม้า กลุ่มดาวไฮดรา กลุ่มดาวนกกา กลุ่มดาวถ้วย กลุ่มดาวเครื่องสูบลม กลุ่มดาวเข็มทิศ กลุ่มดาวท้ายเรือ กลุ่มดาวใบเรือ กลุ่มดาวแมลงวัน กลุ่มดาวกิ้งก่าคามิเลียน กลุ่มดาวนกการะเวก กลุ่มดาวภูเขา กลุ่มดาวปลาบิน กลุ่มดาวออกแทบ และกลุ่มดาวกระดูกงูเรือ นอกจากนี้นะคะ การเห็นดาวบนท้องฟ้าเนี่ยยังสามารถบอกละติจูดเส้นศูนย์สูตรบนโลกของผู้สังเกตได้นะคะ โดยเส้นศูนย์สูตรฟ้าแนวนอนเขาเรียกว่า declination แนวตั้งเรียกว่า right ascension แต่ถ้าเกิดเส้นศูนย์สูตรโลกแนวนอนเขาเรียกว่า latitude แนวตั้งเขาเรียกว่า longitude ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่า declination คือเส้นศูนย์สูตรฟ้า เท่ากับเส้นละติจูดเส้นศูนย์สูตรโลกเนี่ยแปลว่าดาวหรือกลุ่มดาวดวงนั้นนะอยู่เหนือหัวเรานะคะ อย่างเช่นเราเห็นดาวตาวัวราศีพฤษภเนี่ยอยู่เหนือหัวเรา อยู่ที่ declination ฟ้าอยู่ที่ 16 องศาเหนือ แปลว่าละติจูดโลกก็คือ 16 องศาเหนือด้วย แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ลองจิจูดโลกเราก็ต้องรู้ว่าเขตเวลาเท่าไหร่ และอยู่ประเทศอะไรด้วย ถ้าต้องการทายกลุ่มดาวนายพรานควรทราบข้อมูลอะไร ควรทราบค่า right ascension ของดาว ค่า right ascension ก็คือค่าเส้นศูนย์สูตรฟ้า เทียบกับค่า right ascension ของดวงอาทิตย์ในขณะนั้นจากแผนที่ดาว เราต้องดูแผนที่ดาวเป็นนะ แล้วก็ดูค่า right ascension ของดวงดาวที่เราจะต้องการดู แล้วก็ right ascension ของดวงอาทิตย์ โดยในแผนที่ดาวเนี่ยกลุ่มดาวนายพรานเนี่ยมีค่า right ascension ประมาณ 6 ชั่วโมง ซึ่งตรงกับดวงอาทิตย์ในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งถ้าเกิดค่า right ascension ของดวงดาวตรงกับค่า right ascension ของดวงอาทิตย์แปลว่าดวงอาทิตย์และดวงดาวเนี่ยขึ้นตกพร้อมกัน โดยจะต้องมีค่า right ascension ห่างจากดาวอย่างน้อย 6 ชั่วโมง ถึงจะทายสวย อันนี้คือค่าที่มันบอก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเส้น right ascension มันมีทั้งหมด 24 ชั่วโมงใช่ปะเออ ค่า right ascension ก็คือเส้นศูนย์สูตรฟ้า ต้องรู้เวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นก็คือ 6 นาฬิกาหรือ 6 โมงเช้าปกติใช่ปะ แล้วดวงอาทิตย์มันก็ตกตอน 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นปกติใช่ไหม เขาบอกว่าเดือนมีนาคมเนี่ยดวงอาทิตย์มีค่า right ascension 0 ชั่วโมง ซึ่งขึ้นเร็วกว่ากลุ่มดาวนายพราน 6 ชั่วโมง แปลว่าเมื่อดวงอาทิตย์อยู่ 18 นาฬิกาก็คือตกเนี่ย ดวงดาวเพิ่งจะ 12 นาฬิกา ก็แปลว่าเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น 6 นาฬิกาปุ๊บดวงดาวก็อยู่เที่ยงคืน แปลว่าเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเนี่ยจะเห็นกลุ่มดาวนายพรานตอนเที่ยงคืนถึงเช้า เขาบอกว่ามันไม่สวย ถ้าเกิดเป็นเดือนธันวาคมเนี่ยค่า Light Ascension ก็คือ 18 ชั่วโมง ซึ่งห่างจากกลุ่มดาวนายพราน 12 ชั่วโมง แปลว่าเมื่อดวงอาทิตย์อยู่ 18 นาฬิกา ดาวก็คือ 6 โมงเช้าก็คือห่างกัน 12 ชั่วโมงใช่ปะแปลว่าเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น 6 นาฬิกาเนี่ย ดวงดาวก็ขึ้น 18 นาฬิกา ซึ่งเขาบอกว่าช่วงเวลาเดือนธันวานี่แหละสวย เพราะว่าดวงดาวเนี่ยมันขึ้นตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 6 โมงเช้าก็คือขึ้นตลอดคืนเลย